จงหาค่าไซน์สิบไซน์ห้าสิบแล้วก็ไซน์เจ็ดสิบจากสูตรไซน์ไซน์นะก็คือมีอยู่ว่าอันนี้ก็คือสูตรลบสอง ไซน์ A ไซน์ B มีค่าเท่ากับ cos A บวก B กับลบ cos A ลบ B นั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือสูตรเนาะ สูตรไซน์ไซน์ดังนั้นจากโจทย์ของเราก็คือไซน์สิบกับไซน์ห้าสิบเราจับคู่สองอ่าแล้วก็ไซน์เจ็ดสิบเราจับคู่ไซน์สิบกับไซน์ห้าสิบก่อน ดังนั้นเราก็คือคูณด้วยลบสองทั้งเศษแล้วก็ส่วนด้วยอ่ามันก็จะได้เท่ากับตามสูตรเลยกลายเป็นว่า อันนี้เราก็ใช้สูตร เราก็จะได้เท่ากับ cos เอ่อ a บวก b กลายเป็นสิบบวกห้าสิบ cos หกสิบเอ่อ cos หกสิบลบกับ cos cos หกสิบ สิบเอ่อสิบลบห้าสิบเป็นลบสี่สิบลบสี่สิบทั้งหมดส่วนด้วย sin เจ็ดสิบส่วนด้วยลบสองนั่นเอง ดังนั้น cos หกสิบมันก็คือหนึ่งส่วนสองลบกับ cos สี่ cos ลบสี่สิบมันก็คือ cos สี่สิบกับทั้งหมดนี้คูณด้วย sin เจ็ดสิบลบส่วนด้วยลบสองนั่นเอง กระจายเข้าไปกลายเป็น sin เจ็ดสิบส่วนด้วยลบสี่เอ่อลบลบสี่นั่นเองกับลบเจอลบได้บวก cos สี่สิบกับ sin เจ็ดสิบนั่นเองส่วนด้วยลบได้ส่วนด้วยสองว่าลบเจอลบได้บวกละ ดังนั้นเราเปลี่ยนเป็น co function เนาะจาก sin เจ็ดสิบส่วนด้วยสี่เปลี่ยนจาก cos กลายเป็น sin เอเปลี่ยนจาก sin ยี่สิบเอเปลี่ยนจาก cos กลายเป็น sin sin ห้าสิบเอเปลี่ยนจากจาก cos สี่สิบ cos cos สูตรอ่ะใช้ cos cos ก็ได้กลายเป็น cos สี่สิบกับ cos ยี่สิบเพราะว่ามันเป็น co-function กันส่วนด้วยสองสูตร cos cos คือสูตร cos cos เอ่อ เอ่อ cos cos A cos B เราก็จะได้ว่า ได้อะไรเอ่ย ก็คือมันจะมี สอง cos A cos B เท่ากับ cos A บวก B บวกกับ cos A ลบ B ก็คือ สอง cos A cos B มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ cos A บวก B cos A บวก B บวกกับเอ่อ บวกกับ cos A ลบ B cos A ลบ B เนาะ อันนี้คือสูตร ดังนั้นเราก็เพิ่ม สองคูณด้วย สอง เข้าไปทั้งเศษและก็ส่วน ดังนั้นตัวนี้เราก็ใช้สูตร อ่าดังนั้นก็กลายเป็น ลบไซน์เจ็ดสิบส่วนด้วยสี่กับอันนี้กลายเป็นบวกกับ cos cos A บวก B สี่สิบเป็น cos หกสิบ บวกกับ cos A ลบ B กับ cos ยี่สิบนั่นเองส่วนด้วยสี่นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่าลบไซน์เจ็ดสิบ บวกกับ cos หกสิบ cos หกสิบ cos หกสิบมันก็คือหนึ่งส่วนสอง มันก็คือหนึ่งส่วนสอง บวกกับ บวกกับ cos ยี่สิบ มาส่วนด้วย cos ยี่สิบมันก็คือ sin เจ็ดสิบอะ sin เจ็ดสิบส่วนด้วยสี่นั่นเอง ดังนั้นตัวนี้เราตัดกันได้ เราก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองส่วนด้วยสี่ก็หนึ่งส่วนสองเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน เป็น สี่ส่วนหนึ่งกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่นั่นเองเท่ากับหนึ่งส่วนแปด โอเคค่ะ ข้อนี้ก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนแปด